ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ข้าวก็ร้อน ผัดเผ็ดเนื้อใส่หน่อไม้ดองก็ร้อน ไปได้เนื้อมาจากตลาดเมื่อเช้า 100 บาท เอามาหั่นมาแล่มาซอยแบบนี้เลยค่ะ ตื่นเช้ามาอยากกินอะไรเผ็ดๆ แซ่บๆ นึกถึงเมนูผัดเผ็ดเนื้อใส่หน่อไม้ดอง ใส่ลูกโดด ใส่ใบมะกรูดไปแบบนี้บอกเลยหอมมากๆ หอมไปถึงหน้าปากซอยนะบอกเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น่ากินไหมจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่หน่อไม้ดองแบบนี้นะ กรอบๆ หน่อไม้ดองต้มแล้วนะคะ นึกอะไรไม่ออกก็จัดไปเผ็ดๆ แซ่บๆ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ผัดเผ็ดเนื้อใส่หน่อไม้ดอง บอกเลยว่าอร่อยมาก ไปตักข้าวมาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะแบบนี้ บอกเลยว่ากินที่ไหนก็ไม่เหมือนทำเองนะคะ หน่อไม้ดองแบบนี้ใส่ลูกโดดเข้าไป ตักข้าวใส่จานค่ะ อามเข้าไปคำใหญ่ๆ เลยค่ะ พากไปหิวไปนะคะ อร่อยมากๆ ข้าวสวยร้อนๆ นะ แล้วก็กินกับผัดเผ็ดแบบนี้ โรยน้ำปลาหน่อยๆ นะ บอกเลย อร่อยที่สุด กับข้าวอย่างเดียวก็ข้าวหมดหม้อได้นะคะ แบบนี้ อามเข้าไป อือหือ